สวัสดีครับ อ่ะ เคสนี้ก็จะไม่จะไม่ค่อยอยากกล่าวถึงการเมืองนะฮะ แต่จริงๆการเมืองมันเป็นสิ่งใกล้ตัวก็เลยพูดออกบ่อย อ่าพูดไปก็เท่านั้นแหละ นักการเมืองชั่วนี่มันไม่สำนึกหรอกอ่าปล่อยมัน อยู่ไปก็ ต้องทำใจ อ่าก็ปล่อยเขาไปเถอะ ก็ขอให้สักวันโดนจับกันแล้วกันไอ้พวกนักการเมือง เร็วๆนะครับอ่ะเราคุยเรื่องของเราตอนนี้ในยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ อ่าอีกไม่นานก็สินค้าก็คงจะขึ้นราคาแหละเพราะว่า เงินเฟ้อ ตอนนี้ก็สรุปไม่ถูกเลยนะครับว่าเงินเฟ้อหรือเงินฝืด จะว่าเงินเงินเฟ้อก็น่าจะใช่ก็ของมันแพงขึ้นและมีแนวโน้มว่าจะขึ้นอีก จะว่าเงินฝืดก็ใช่อ่ะมันหายาก มันไม่มี ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นภาวะอะไรเอ่อตามหลักนะฮะตามหลักของการ เอ่อเศรษฐศาสตร์เงินเฟ้อมันก็จะต้อง เงินมีเยอะแต่ไม่มีราคาเงินของแพงมาก ได้เงินมาก็ ไม่พอซื้อของ ได้มาเยอะ ก็จ่ายเยอะ อ่าเงินฝืด ก็ไม่มี ไม่ค่อยมีเงินหมุนในท้องตลาด เลยงงไม่รู้ว่าเงินเฟ้อเงินฝืด อ่ะคุยเรื่องของเราดีกว่า ครับอ่าเรื่องของเรานะครับตรงนี้เป็นเคสที่ก็น่าสนใจนะฮะ อ่าลูกค้าซื้อเรือนนี้มาจาก อีเบย์ ร้อยกว่าเหรียญน่ะเหรียญเหรียญอเมริกันเนี่ย อีเบย์ อ่าอย่าคิดนะครับว่าไอ้พวกฝรั่ง อีเบย์ คือมันก็ต่างชาติแหละมาขายอย่าคิดว่าต่างชาติพวกนี้มันจะไม่โกงนะมันโกง อย่าคิดว่าโกงมีแต่จีน จีนนะโกงเยอะหน่อยแต่ไอ้พวกฝรั่ง พวกเอเชียอื่นๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นผมก็เจอมันก็โกงกันมาแล้วนะครับ อ่าเคสนี้แกก็ขายของมือสองใน อีเบย์ แต่ทีนี้เราดูความแสบของคนขาย ว่าเขา หลอกยังไงอ่า ให้สังเกตนะครับเรือนนี้ สามหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่ง บี โอ สามศูนย์แปดหนึ่ง บี โอ เนี่ยแรกเลยที่เห็นภายนอกเนี่ยมายม เห็นไหมมีอะไรแตกต่างมายม อ่ามองดีๆก็จะเห็นแล้วมายม มายมทำไมมันไม่เต็มเบ้าเห็นไหมครับเดี๋ยวจะให้มายมดูมายมของสามศูนย์แปดหนึ่ง อ่ะตัวนี้สามหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะต่างกันเพียงแค่ว่าตัวเรือนเหล็ก เขาเต็มเบ้าไหมฮะ อ่าตัวนี้เนี่ยสามศูนย์แปดหนึ่งอันนี้สามหนึ่ง สามหนึ่งแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสองเนี่ยก็คือตัวนี้ จริงๆแล้ว มันแทบจะใช้อะไหล่ตัวเดียวกันทั้งหมดเลย ต่างกันเพียงแค่ว่า ตัวเรือนเขาเป็นโลหะ กับตัวเรือนเป็นคาร์บอน ฝาหลังเป็นโลหะ กับฝาหลังเป็นคาร์บอนอ่าต่างกันแค่นี้เองที่เหลือเหมือนกันหมด เครื่องก็เหมือนกันเอ่อมะยมมีต่างนิดหน่อยมะยมเกลียวกับไม่เกลียว แต่ทีนี้เนี่ยมะยมจะต้องเต็มเบ้าอ่าจุดแรกนะครับ มะยมตัวนี้ไม่เต็ม ไม่ใช่ว่ารุ่นพิเศษนะ ตัวนี้ไม่ได้รุ่นพิเศษ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมะยมเห็นไหมฮะ มีมีช่องว่างเหลือเนี่ยสามารถเอาเอาเล็บเข้าไปได้เลย มะยมไม่เต็มและจุดสังเกตนะครับ บี โอ เนี่ยมันจะมีออกมาเป็นสอง สองเวอร์ชัน เวอร์ชันแรกเนี่ยแรกๆสุดเลยมันจะเป็นปุ่มมะยมจะเป็นสีเงินเห็นไหมฮะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ เห็นไหมฮะปุ่มเป็นสีดำแต่มะยมไงเป็นสีเงิน เวอร์ชันสองก็คือเป็นสีดำดำทั้งหมดเลย ปุ่มดำมะยมดำ นี่ก็ไม่ใช่อีกไม่รู้มันเป็นเวอร์ชันไหนล่ะ อ่าก็เวอร์ชันยำนี่แหละครับ อย่าคิดว่าไอ้ต่างชาติมันไม่ยำมันก็ยำ แต่มันยำเนี่ย ผมยังไม่ได้เช็คว่าจะเป็นยังไง อ่าลูกค้าซื้อมานะครับจากต่างประเทศก็ส่งมาแล้วก็โอนเงินอะไรประมาณอย่างนี้แหละ อ่าอย่าคิดว่าฝรั่งมังค่ามันไว้ใจได้ อันนี้แค่จุดที่หนึ่งนะฮะจุดที่หนึ่งจุดที่สองให้สังเกตกระจกเห็นไหมครับกระจกมันปิ้นออกมาอย่างเงี้ย แสดงว่ากระจกตัวนี้เปลี่ยนมาเห็นไหมครับถ้าเป็นกระจกเดิมๆมันจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมิดจมพอดีเห็นไหมฮะ ไม่ต่ำเตี้ยเกินไปแล้วก็ไม่สูงปื๊ดเกินไปเห็นไหมมันจะพอดี สังเกตตัวนี้จะสูง อ่าก็ถ้าจะให้เช็คก็ต้องกดออกมาดูครับว่า เขาใช้กระจกหนาเกินไปหรือเปล่า อ่าก็ เท่านี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วครับว่านาฬิกาเรือนเนี่ยยำ นะครับอะไหล่สองชิ้นนี้คือไม่แท้แล้วนะฮะไม่แท้แล้ว ทีนี้เรามาดูภายในกันว่า ไอ้ฝรั่งขี้นกเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นชาติไหนที่เขามาขายนะฮะ อ่า เรามาดูด้านในกัน โอ้จริงๆแล้วผมเปิดไฟไอ้ไฟตัวนี้ผมก็รำคาญมันนะไฟมันสีฟ้าแล้วบางทีเรา ไฟมันสีเหลืองแล้วบางทีเรามองเนี่ยเห็นมันสะท้อนเห็นไหมฮะ มันเป็นลูกกลมๆเนี่ยจริงผมก็รำคาญมันนะเดี๋ยวถอดมันก่อน จุดที่สองที่เห็นก็คือถ่านแบตเตอรี่อ่าอันนี้เป็น ปัญหาอ่าเป็นปัญหาคลาสสิกเลยเจอกันไม่ว่าจะไทยจะเทศทั้งนั้นเลย อ่าถ่านตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ่านญี่ปุ่นก็ต้องเปลี่ยนทิ้ง อ่าเรามาดูมะยมกันว่าเขาใส่มะยมอะไรมาให้ เครื่องแท้นะครับเครื่องตัวนี้แท้ มะยมก็ ผมว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้แหละ ก็คือถ้ายอมรับได้นะครับว่ามะยมมันไม่ตรงรุ่น ถ้ายอมรับได้ ก็ใช้ได้ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยจากการกันน้ำเนี่ยน่าจะได้ อ่า แต่มะยมนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่างมะยมของแท้กับไม่แท้ แล้วดูว่ามันต่างกันขนาดไหน เห็นความแตกต่างไหมฮะ ดูขนาดดูไซส์ เอาเดี๋ยว โฟกัสมันไม่ดีเลย มะยมดูต่างกันเลย เห็นไหมฮะโอ้โห ไซส์นี่ยังก็พ่อกับลูกกันเลยนะครับ อ่า มะยมไม่ผ่านนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูส่วนก็แบตเตอรี่ไม่ผ่าน รู้สึกว่าจะเป็นแบตญี่ปุ่นนะครับ เท่าที่ดูจากภายนอก ดูฝาหลังครับ ฝาหลังบวม บวมปูดเลย อ่า เดี๋ยวสัง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นรอยปูนบวมไหมฮะมันใกล้เกิน กล้องนี้ก็โฟกัสไม่ดีเลยฝาหลังบวมเห็นไหมฮะ บวม บวม อันนี้บวมจากการขันแน่นเกินไป จุดที่สองเหมือนกัน จุดที่สามเป็นบวมใกล้แตกด้วย จุดที่สี่เป็นทั้งสี่จุดเลย แต่วันนี้เราแต่งได้นะครับ คือการแต่งผมสามารถแต่งให้มันกันน้ำได้ ก็พอแต่งเสร็จแล้วถ้าเผื่อว่าฝาหลังโก่ง ก็จะมีวิธีทำอีกแบบหนึ่ง เพื่อให้ระบบกันน้ำมันทำงานได้นะครับ มีวิธีทำ อ่ะ ไม่ต้องห่วง อ่ะ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเปลี่ยนเม็ดมะยมเนี่ยมันจะแพง เพราะเนื่องจากมะยมเนี่ยต้องใส่เป็นของแท้และก็เป็นรมดำด้วย ลูกค้าก็สมัครใจที่จะใช้อันเดิม แต่เราจะรมดำมัน อ่า อันนี้จะเป็นเซฟขึ้นมา จะ จะประหยัดมากกว่านะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ยิ่งถอดก็ยิ่งเจอ จุดบกพร่องแล้วก็จุดที่เขายำมานะครับ สังเกต ตอนถอดออกมาเนี่ยปกติแล้วเจ้าขอบสเกลด้านในมันต้องติดตัวเครื่องขึ้นมาเลย อันนี้สามารถ ถอดออกมาได้เลย แล้วก็จุดที่สำคัญก็คือ ให้สังเกตเห็นไหมฮะตรงช่องนี้โบหายไป แต่พอถ้าวางอยู่ใน ในขอบของตัวหน้าปัดเครื่องเนี่ยมันจะไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสีขาวมันก็เลยแลดูยาก อ่าโอ้ยทีนี้มัน มันก็มีข้อเสียเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับใน อีเบย์ เอ่อเคสนี้ขอตั้งชื่อว่า อีเบย์ อีบ้าบ้างนะ อ่ะก็ไหนๆซื้อมาแล้วนะครับทุกอย่างแก้ปัญหาได้เพียงแต่ว่า ต้นทุนมันก็จะต้องบวกเพิ่ม เดือนนี้ลูกค้าซื้อมาตกเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าสินค้ามือสองเนี่ยเวลาส่งเข้ามาทางไปรษณีย์คือมันต้องส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ จะต้องถูกภาษีด้วยหรือเปล่าโดยปกติที่ผมเคยไปเนี่ย โดนภาษีสิบ สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว แต่ที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยยอมรับเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยหิ้วแหละ หิ้วกันเป็นล่ำเป็นสันเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้จะหิ้วไปทำไมแล้วไม่มีประโยชน์อ่ะ คือราคามัน มันเสียหมดแล้วอ่ะ นะครับอ่าก็ เรือนนี้ เดี๋ยวจะต้องเช็คเจ้าลมดำผมไม่ได้ลมนานมากแล้ว เลยไม่รู้ต้นทุนแล้วก็จะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเจ้าของส่วนในเรื่องสเกลที่มันหลุดเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่เทียมเนี่ยมันติดได้ไม่มีอะไรผมก็มีอะไรเยอะแยะ ก็ขอให้ระวังนะครับอย่าคิดว่า เป็น อีเบย์ เป็น Amazon เป็น เว็บไซต์จากเป็นอะไรของเมืองนอกแล้วมันจะไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตรวจตาให้เรา อันนี้เป็นการขายของ ผู้ค้าซึ่งใช้ Amazon เป็นคนกลาง อันนี้ อีเบย์ ขอโทษไม่ใช่ Amazon อีเบย์ เอา อีเบย์ เป็นคนกลางนะครับ อ่ะก็จะตรวจตาให้ดีก็คงจะต้องเช็คอ่ะก็คงต้อง ถ้าซื้อเมืองนอกซื้อผ่านเว็บพวกนี้เราไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้หรอก อย่าว่าแต่ อีเบย์ เลย แม้แต่ไอแอปส้มแอป อะไรเนาะ อ่ะผมเล่าให้ฟังเลยก็ได้แอป Lazada นี่แหละพวกผมซื้อนี่แหละ ก็ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันถูกหลอกไง คือไอ้ทางเมืองจีนมันหลอกผมมาตอนนั้นซื้อเครื่องปอกแอปเปิล ก็มาเป็นรูปเลยนะ เป็นรูปเครื่องปอกแอปเปิลเลย เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าเอ้ยก็ไม่แพงนี่ เป็นเครื่องที่เราหมุนเนี่ยและตัวแอปเปิลมันจะหมุนใบมีดมันจะควงเข้าไปหาตัวตัวลูกแอปเปิลเนี่ย แล้วก็ ปอกใบมีดมันก็จะปอกเอาเจ้าตัวเปลือกออกหมด อ่า สองร้อยกว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าเอ้ยมันถูกดีก็ซื้อมาลองดูแฮะมาลองเล่นดู เอ่อพอเรา สั่งซื้อนะครับรูปมันจะเปลี่ยนทันทีเออลองสั่งลองเล่นดูก็ได้ครับอันนี้เรื่องจริงเลย สมมุติว่าเราซื้อของชิ้นหนึ่งเนี่ยอ่าเป็นไฟแล้วกันเป็นไฟพร้อมขาเลยเนี่ยเขาบอกราคานี้พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันกลายเป็นผ้าเช็ดผ้าเช็ดพื้นได้ยังไงงง แล้วปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จะมี เราจะต้อง เอาใส่ในตะกร้า พอใส่ในตะกร้าเสร็จมันถึงจะยอม เผยรายละเอียดออกมาว่า ไอ้ผ้าเช็ดพื้นนั่นแหละถึงจะราคาถูกที่มันตั้งเอาไว้แต่ตอนมันลงรูปเนี่ยมันลงรูปอื่น ผมว่าโดนประจำก็ต้องอย่าเผลอ อ่ะในเคสของผมเนี่ย พอสั่งซื้อเสร็จปั๊บ ไอ้ทางนู้นน่ะมันเปลี่ยนรูปทันทีเลยนะ มันเปลี่ยนจากรูปเครื่อง Apple กลายเป็นแค่ใบมีด Apple เออนิดเดียวเองนะสองร้อยกว่าบาท ผมก็โวยสิโวยไป คืนเงินทีแรกๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็หรอกก็แค่คืนเงิน คืนเงินเสร็จ เขาก็จะมีนโยบายว่าให้คุยกับคนขายซึ่งอยู่เมืองจีนน่ะ ทางนู้นทางนู้นก็โวยวายเลยว่าเฮ้ยคืนได้ยังไง อ่ะผมก็โวยไปว่าแล้วทำไมจะคืนไม่ได้ เองลงรูปแบบนี้ แล้วพอฉันสั่งซื้อ เองรีบเปลี่ยนรูปทันทีเลยอันนั้นคือเขาเปลี่ยนนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะลงแบบหลอกนิดๆแต่นี่มันหลอกจริงๆเลย โอ้โหตอนนั้นด่ากันเลยนะครับเขาด่าผมเลยเขาด่าว่าตาอยู่ที่ตูดเลยอ่าน่าจะใช้ภาษาจีนแล้วแปลเป็นไทยเนี่ยผมก็ด่ามั่ง พอด่าเสร็จก็เรื่องถึงเจ้าหน้าที่ของ Lazada เขาบอกไม่เป็นไรคืนมาเลย จะกักเงินตัวนี้ไว้ให้ ผมก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเออได้ผมคืนนะ แล้วหลังจากต่อจากนี้ไปคือผมจะด่ามันตลอดเลยนะผมด่ามันตลอดเลยนะผมก็พิมพ์ไปอย่าไปซื้อมันไอ้นี่หลอกลวงอะไรเงี้ยพิมพ์ทุกวันเลยนะ เล่นไม่เลิก นิสัยไม่ดีผมว่านิสัยไม่ดี อ่ะ ก็เป็นประสบการณ์นะครับจากการซื้อของโดยผ่านพวกนี้นะฮะคือแต่ผมก็ยังแนะนำนะครับถ้าจะซื้อผ่าน Lazada ซื้อผ่าน Shopee จะดีกว่าเพราะว่าเราคืนเงินได้ไอ้เจ้า อีเบย์ นี่ผมไม่รู้ว่าคืนได้หรือเปล่า นะครับอ่ะถ้าเผื่อว่าเสร็จยังไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันสำหรับเจ้าเรือนนี้นะครับว่ามันยังคงน่าใช้อยู่หรือเปล่าเจ้าตัวกระจกนะฮะตัวกระจกที่เห็นเนี่ย ยังไม่ได้กดออกมาดูนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวก็กดเลยดีกว่า เราถอดออกมาดูกันชัดๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการใส่ร้ายกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยไม่ซื้อกับเองแล้วเองแม่งใส่ร้ายเขาไม่ได้ใส่ร้ายนี่เรื่องจริง อ่า ดูขอบกระจกก่อนนะครับ อ่า ขอบใช้ได้ครับ เบอร์ตรง ความหนาครับ ความหนา สามสิบเอ็ด ครับ สาม สามจุดหนึ่ง ผิดนะฮะ ผิดไซส์นะครับ อ่า สามจุดศูนย์ ได้ ความหนาใช้ได้ แต่ทำไมถึงกดออกมาง่าย ทำไมถึงลงไปแล้ว ไม่ ไม่จม อ่ะ ซีลกันน้ำนะครับ ได้ เบอร์ใช่ครับ เบอร์กระจกตรง แสดงว่าทางนู้นเนี่ย เวลาใส่กระจกแล้วแกคงจะกดด้วยมือ อย่างเงี้ยครับ กดด้วยมือ เนี่ยฮะ กด กดอย่างนี้ เนี่ย พอกดด้วยมือปุ๊บมันจะลอย อ่า ก็จะต้องใช้เครื่องนะครับ อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่เจอ เจอ เจอค่อนข้างเยอะมาก กระจก bezel ไม่มี หายไปแล้ว นะครับ กระจก bezel ก็ถ้าทำทั้งหมดก็ต้องเพิ่มอีกเยอะแหละฮะ เพิ่มอีกเยอะ ตัวนี้ถ้าเพิ่มอีกก็น่าจะมีเกือบ สองพัน น่ะ ก็เท่ากับว่าเรือนนี้จริงๆแล้วไม่คุ้มนะครับ สี่พันห้าร้อย เพิ่มอีก สองพัน เป็น หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย แล้วต้องลำบากไม่รู้ภาษีผมยังไม่รู้นะว่าโดนหรือเปล่า ถ้าราคานี้ซื้อในเมืองไทยดีกว่า ได้เห็นของด้วยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพบกันครับ หลังจากเสร็จแล้ว อ๋อ ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้สรุปค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับ ว่าแกจะตกลงซ่อมหรือเปล่า นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า บทสรุปของเรือนนี้นะครับ ก็เรายังคงใช้มะยมเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ สังเกตว่ามะยมมันจะเล็กกว่าเบ้า แต่ว่าเราไปลมดำมานะฮะ อันนี้คือมะยมลมดำ ก็จะดำอาจจะแตกต่างจากดำของปุ่มกด จะให้เหมือนนี่คงจะยาก เพราะว่ามันก็ใช้เคมีต่างกันจริง ผมรับบอกให้เลยว่าผมจ้างเขาลม ผมทำไม่เป็นหรอก ก็อะไรสวยก็ต้องอาศัยเขาแหละนะครับ อันนี้เดินปกติแล้วนะครับ ที่เห็นแฉะๆเนี่ยเพราะเพิ่งจะแช่น้ำมาเป็นการเทสระบบกันน้ำ อ่ะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับเรือนนี้ ก็ลูมินอกไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ